พาเพื่อนๆมาดูดอกหมวกจีนค่ะ เอ๋นาง หมวกก็หมวก ดอกไม้ก็ดอกไม้สิคะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะเพื่อนๆค่ะ นางจะพาเพื่อนๆมาดูดอกหมวกจีน แต่แต่แต่ หมวกจีนของนางเป็นดอกสีแดงค่ะ เมื่อยังเล็กจะเป็นสีเขียวๆค่ะเพื่อนๆค่ะ พอออกดอกมา ดอกโตหน่อยก็จะเป็นสีแดงแล้วเลือกค่อยๆสีแดงแล้วก็ก็แดงแดงแดงจนแดงเข้ม พอใกล้โรยก็จะเป็นสีเขียวค่อยๆเขียวค่อยๆเหลืองค่อยๆเขียวลงมาค่ะ หมวกจีนพื้นเพนางทราบมาว่ามาจากเทือกเขาหิมาลัยค่ะเพื่อนๆ โอ้ฟังดูก็ อาจจะใช่นะคะ เพราะรูปรูปทรงของเขาเหมือนเหมือนเอาไว้ลู่ลมนะคะเพื่อนๆ เอาไว้รับลมสูงๆนั่นนะคะ อันนี้ นางไม่ confirm ข้อมูลนะคะ ต้นหมวกจีนเป็นไม้พุ่มนะคะ เป็นพุ่มกึ่งกึ่งเลื้อยค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าเขาจะเป็นแบบคล้ายๆ ถ้านึกไม่ออกก็เป็นแบบช้องนางนะคะ ช้องนางที่เป็นสีม่วงนะคะ เขาประมาณเดียวกันเลยค่ะ ทรงต้น ลำต้นลักษณะกอทรงพุ่ม คล้ายกันเลยค่ะ แต่หมวกจีนเนี่ยจะมีขนหน่อยๆค่ะหมวกจีนเนี่ยเขาก็จะทิ้งกิ่งนะคะ เขาจะพอพอออกใบออกดอกแล้ว ก็ก็จะส่วนใหญ่ก็จะทิ้งกิ่งค่ะ เมื่อออกกิ่งใหม่ กิ่งนั้นจะเติบโตแล้วก็จะกลายเป็นดอกหลังจากนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกกับกิ่งใหม่ สีหวาน สีสวยดีค่ะ ถ้าเขาออกสมบูรณ์สมบูรณ์เขาก็จะเต็มต้นเลยนะ ถ้าเกิดเกิดอยู่ในบ้านของเขาเองนะคะ อากาศที่เขาชอบเนาะเขาก็เต็มกิ่งเลยค่ะ <laughs> คงจะเป็นสีแดงลู่ลมนะคะ นางก็นับลองนับเหลี่ยมเขาค่ะ นางลองนับเหลี่ยมดูประมาณสิบเหลี่ยมค่ะเพื่อนๆ มันก็คล้ายๆหมวกนะคะ เขาจึงเรียกหมวกจีนเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้แปลกน่ารักน่ารัก ที่บ้านของนางปลูกไว้ค่ะ ดอกไหนบาน นางก็จะพาเพื่อนๆไปดูดอกนั้นเลยค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ